เชิญท่านพลตำรวจโทบุญจันทร์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมพลตำรวจโทบุญจันทร์ นวลสายสมาชิกวุฒิสภา จากการที่กรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมลงพื้นที่ คราวจังหวัดน่านเมื่อ 7-8 ที่ผ่านมา ได้มีโอกาส ไปดูกิจการ ผลิตสุราในพื้นเมือง ผมก็ถามอยู่คำหนึ่งว่า ดีไหมกฎหมายนี่ออกโอ้ดีเหมือนกัน แล้วผมถามว่าไอ้ขวดที่เอามาผลิตนี่เอามาจากไหนเหมือนกัน สั่งในประเทศไม่ได้เลยครับเหมือนกัน พวกเจ้าของเจ้าใหญ่เขาล็อกหมดเลยไม่ผลิตให้เลยเอาแล้วเอาจากไหนล่ะ สั่งต่างประเทศแล้วแพงไหมแพง เป็นข้อสังเกต จากผู้ผลิตสุราพื้นเมืองสะท้อนผ่านมายังผมนำเรียนให้ท่านประธานได้ทราบว่ามีช่องทางใดไหม ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพิจารณาเรื่องประเด็นนี้ด้วยนะครับหลายคนไม่คิดถึงเอาผลิตเอาแล้วเอาขวดที่ไหนล่ะ ถ้าขวดต่างประเทศมันแพงนะครับ อย่างต่ำให้ได้ขวดในประเทศเรานี่แหละ จ้างคนงานในประเทศเศรษฐกิจก็หมุนเวียนในประเทศเพื่อพิจารณาด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ
ท่านบุญจันทร์นวลสายก็เห็นด้วยกับข้อสังเกตนะครับและมีข้อสังเกตเพิ่มเติม